เปิดอายุจริงนนกุลหลังยอมรับกำลังคุยแอฟทักษอรรู้แล้วแทบอึ้ง ช็อกอายุห่างถึง สิบหก ปี เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอย เมื่อชาวเน็ตจับตามาพักใหญ่ งานนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าตัวนนกุลชานนท์ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อครั้งแรก ตอบชัดเต็มปากตามจีบนางเอกดังแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ โดยเขานั้นกล่าวว่าเพิ่งตอบรับกันทั้งสองคนก่อนงานคุณพ่อ พูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่ ทั้งยังกล่าวว่ารักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงแล้วนะ ผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่ แต่ยังไม่ใช่แฟน วันไหนจะเลือกคำว่าแฟนเมื่อไหร่ ระยะแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอน เพราะคิดว่าไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวเขาไม่รอผม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงนนกุล หลังยอมรับกำลังคุยนางเอกดัง แอฟทักษอร อายุห่างกันมากถึง สิบหก ปี โดยนนกุลนั้นเกิดเมื่อ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ด ปี ขณะที่แอฟทักษอรนั้นเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งทั้งคู่ก็อายุห่างกันถึง สิบหก ปี